เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินโครงการโรงเรียนสะอาด สิ่งแวดล้อมน่าอยู่ ประจำปีการศึกษา 2566 โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดระยอง โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 3 ตั้งอยู่เลขที่ 187/1 หมู่ 1 ตำบลมะขามคู่ อำเภอนิคมพัฒนา บนเนื้อที่ 32 ไร่ เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 6 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2506 ปัจจุบันโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 3 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 858 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 42 คน โดยมีนางวนิดาใบโพ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 3 ได้ดำเนินงานโครงการโรงเรียนสะอาด สิ่งแวดล้อมน่าอยู่ ภายใต้นโยบายและแผนการดำเนินงานการจัดการสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีแนวทางในการจัดกิจกรรมการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง เพื่อให้เป็นสถานศึกษาที่มีความสะอาด ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ พร้อมเป็นแหล่งส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนในทุกมิติ โดยมีหลักการในการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะกรรมการการดำเนินงาน ได้ร่วมกันกำหนดนโยบายการดำเนินงานภายใต้ชื่อ DPEACE Model โดยมีรายละเอียดดังนี้ D คือ Development เป็นการพัฒนาโครงสร้างระบบการคัดแยกขยะในสถานศึกษา ในรูปแบบบูรณาการ ภายใต้หลัก 3R โดยเชื่อมโยงเข้ากับการจัดการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชา และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างเหมาะสม โดยใช้แนวคิดด้านเศรษฐกิจพอเพียงมาร่วมบริหารจัดการ E คือ Encouragement เป็นการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมการเพิ่มมูลค่าของขยะภายในสถานศึกษา อาทิเช่น กิจกรรมธนาคารขยะ P คือ Participation การมีส่วนร่วมของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการร่วมดำเนินงานกิจกรรมการจัดการขยะ โดยได้มีการจัดป้ายนิเทศการจัดการขยะ และเตรียมภาชนะรองรับขยะแต่ละประเภทภายในห้องเรียน I คือ Improvement เป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทิ้งและการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีของนักเรียน ครู และบุคลากรทุกคน อีกทั้งยังสามารถนำความรู้ด้านการจัดการขยะไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน S คือ Sustainability อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคุณค่า และเห็นความสำคัญของการจัดการขยะ เพื่อนำไปสู่สิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่ ด้วยการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา จึงได้บรรจุโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ในแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ทั้งนี้เพื่อการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ คือ นักเรียนและบุคลากร มีความเข้าใจ มีจิตสำนึก ในการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างถูกวิธี โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 3 ได้จัดกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจในการจัดการสิ่งแวดล้อม และการจัดการขยะ โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลัก 3R ดังนี้ 1. กิจกรรมโรงเรียนสะอาด สิ่งแวดล้อมน่าอยู่ 2. กิจกรรมส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะในสถานศึกษา 3. กิจกรรมรักโลกแบบพอเพียง 4. กิจกรรมนิคมสามรักโลก 5. กิจกรรมโลกสวยด้วยมือเรา 6. โรงอาหารรักโลก 7. ขยะสวยด้วยมือเรา 8. กิจกรรมธนาคารขยะ 9. กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์รีไซเคิล และ 10. กิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยแต่ละกิจกรรมมีรายละเอียดดังนี้ กิจกรรมที่ 1 โรงเรียนสะอาด สิ่งแวดล้อมน่าอยู่ แนวคิดหรือวิธีการคือ การใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อลดปริมาณขยะที่ถูกส่งไปกำจัด โดยเน้นที่ตัวบุคคลเป็นสำคัญ และได้สร้างระบบการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียน ครู และบุคลากร เพื่อปลูกฝังลักษณะนิสัยรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมแก่นักเรียน และบุคลากรทุกคน เพื่อมุ่งสู่สถานศึกษาที่สะอาด มีสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่อย่างแท้จริง โดยมีกระบวนการดังนี้ คณะกรรมการดำเนินงาน ศึกษารายละเอียดกิจกรรม นำเสนอต่อผู้บริหาร แล้วได้มีการจัดประชุมครู เพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินงาน จากนั้นครูถ่ายทอดนโยบายผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการนำไปบูรณาการกับวิชาที่สอน หรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามฐานการเรียนรู้ รวมทั้งการรักษาความสะอาดของเขตพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละห้องเรียน และสภานักเรียนจะเป็นผู้ตรวจความเรียบร้อยของแต่ละเขตพื้นที่ แล้วรายงานผลในการทำกิจกรรมหน้าเสาธงช่วงเช้าก่อนเข้าห้องเรียน กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะในสถานศึกษา รูปแบบของกิจกรรมคือ เน้นการส่งเสริมความรู้เพื่อความเข้าใจที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ภายในห้องเรียน โดยครูประจำชั้น และครูที่ดูแลห้องปฏิบัติการต่างๆ มีการจัดป้ายนิเทศภายในห้องเรียน ที่เกี่ยวกับการจัดการขยะแต่ละประเภทอย่างถูกวิธี พร้อมกับเตรียมถัง หรือภาชนะรองรับสำหรับการคัดแยกขยะ หากนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องดังกล่าวแล้ว นักเรียนจะทิ้งและคัดแยกขยะได้ถูกต้อง นำไปสู่ความยั่งยืนในชีวิตประจำวัน กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมรักโลกแบบพอเพียง เป็นกิจกรรมด้านลดการใช้ หรือ Reduce โดยได้มีการรณรงค์ให้นักเรียน ครูและบุคลากร ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ใช้แก้วน้ำส่วนตัวที่สามารถรีฟิลได้ ใช้ขวดน้ำพกพาเพื่อกดน้ำดื่ม ใช้กล่องข้าวหรือปิ่นโตใส่อาหารแทนการใช้กล่องโฟม และรวมไปถึงการรับประทานอาหารให้หมดจาน เพื่อลดปริมาณขยะอินทรีย์เป็นต้น กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมนิคม 3 รักโลก เป็นกิจกรรมที่เน้น reuse หรือการนำกลับมาใช้ซ้ำ วิธีการคือ ทางสถานศึกษาได้มีการรณรงค์ให้ครู นักเรียน และบุคลากรทุกคน ใช้กระดาษให้ครบสองหน้า ใช้ขวดน้ำพลาสติกกรอกน้ำอีกครั้ง นำบรรจุภัณฑ์จากลังนมทำเป็นที่เก็บอุปกรณ์การเรียน เอกสาร หรือสื่อต่างๆ และการนำน้ำล้างจานไปรดน้ำต้นไม้ กิจกรรมที่ 5 โลกสวยด้วยมือเรา เป็นกิจกรรมที่เน้นการรีไซเคิลหรือการนำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โดยเป็นผลงานที่มาจากตัวนักเรียนเอง อาทิเช่น การประดิษฐ์แจกันดอกไม้จากหลอดพลาสติก กล่องใส่เอกสารจากลังนม เก้าอี้จากขวดน้ำ ซึ่งสิ่งประดิษฐ์เกิดจากขยะที่ทิ้งแล้ว อีกทั้งยังทำให้โลกดูสวยงามขึ้น เมื่อเรานำขยะกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้ง และที่สำคัญความภาคภูมิใจก็จะเกิดกับตัวนักเรียนเอง กิจกรรมที่ 6 กิจกรรมโรงอาหารรักโลก กิจกรรมดังกล่าวนี้เป็นการรณรงค์ให้ทุกคนรับประทานอาหารให้หมดจาน เพื่อลดปริมาณขยะอินทรีย์ที่ก่อให้เกิดแก๊สพิษ และถ้าหากมีเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทาน ทางคณะดำเนินงานได้จัดเตรียมถังรองรับเศษอาหารไว้ในพื้นที่โรงอาหาร เพื่อนำเศษอาหารนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อไป โดยทางแม่ครัวจะนำเศษอาหารไปให้ชาวบ้านเลี้ยงหมู เพียงวิธีง่ายๆเท่านี้ เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันดูแลโลก อีกทั้งยังเกิดประโยชน์ทั้งต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมอีกด้วย กิจกรรมที่ 7 กิจกรรมขยะสวยด้วยมือเรา ผู้บริหารได้ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมที่ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเน้นทักษะอาชีพ จึงได้สร้างฐานการเรียนรู้ทักษะอาชีพขึ้น เพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นนวัตกรรมของสถานศึกษา โดยครูผู้รับผิดชอบ และนักเรียนร่วมกันจัดทำขึ้น อีกทั้งยังสอดแทรกความรู้ให้นักเรียนมีสำนึกรับผิดชอบ และหวงแหนสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตน อาทิเช่น นวัตกรรมที่มีชื่อว่า Shelf of ชั้นนิคม 3 ทางเดินรักโลก NK3 Proud Big เป็นต้น กิจกรรมที่ 8 กิจกรรมธนาคารขยะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักการคัดแยกขยะ และนำขยะกลับมาเพิ่มมูลค่า ซึ่งได้มีการจัดตั้งธนาคารขยะขึ้นภายในสถานศึกษา โดยมีเจ้าหน้าที่ธนาคารขยะรอรับซื้อขยะช่วงพักกลางวัน อาทิตย์ละ1ครั้ง แล้วจดบันทึกรายได้ของสมาชิกเป็นรายห้อง จากนั้นจะมีร้านรับซื้อของเก่าจากภายนอก เข้ามาซื้อขยะรีไซเคิลต่อจากธนาคารขยะอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสิ้นภาคเรียนก็จ่ายเงินให้กับสมาชิก โดยมีครูผู้รับผิดชอบโครงการ คอยดูแลและให้คำปรึกษา กิจกรรมที่ 9 กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์รีไซเคิล ในทุกปีการศึกษา ทางสถานศึกษาได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นั่นคือ การประกวดชุดรีไซเคิล ที่เน้นการนำขยะที่ทิ้งแล้ว มาจัดทำชุดอย่างสร้างสรรค์สวยงาม เพื่อลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้น และกิจกรรมที่ 10 กิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เป็นกิจกรรมที่มีหน่วยงานจากภายนอก ได้แก่ บริษัท WHA Utility and Power จำกัดมหาชน มาช่วยเสริมสร้างเพิ่มพูนความรู้ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้แก่นักเรียน นอกจากนี้ยังมีบริษัท PPT Global Chemical จำกัดมหาชน จัดกิจกรรมอบรม และให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ เพื่อการสร้างมูลค่าตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน จากกิจกรรมที่กล่าวมาข้างต้น ผู้บริหารได้มีแนวคิดและสร้างกระบวนการเพื่อความต่อเนื่องและยั่งยืน โดยให้คณะดำเนินงานสร้างจุดเรียนรู้ในสถานศึกษา โดยมีป้ายบ่งชี้ประเภทขยะ และวิธีการคัดแยกขยะภายนอกห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ซึมซับและทำเป็นกิจวัตรประจำวัน ซึ่งเป็นพื้นฐานของการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี นอกจากจุดเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้ว ด้านสุขอนามัยและความปลอดภัยในโรงเรียนก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งมีรายละเอียดในการดำเนินงานดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ และการประหยัดพลังงาน ทางผู้บริหารได้ออกมาตรการการประหยัดพลังงาน และการลดการใช้ทรัพยากรของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 3 ซึ่งสอดคล้องกับมาตรการการประหยัดพลังงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติของครู บุคลากร และนักเรียน โดยมีมาตรการดังนี้ มาตรการการประหยัดไฟฟ้า มาตรการการประหยัดน้ำ มาตรการการใช้โทรศัพท์ และมาตรการการใช้กระดาษ ด้านที่ 2 ด้านการจัดการมลพิษและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 3 มีกิจกรรมดำเนินการการบริหารจัดการน้ำเสีย โดยได้ดำเนินการติดตั้งบ่อดักไขมัน เพื่อบำบัดน้ำเสียที่ใช้ล้างภาชนะ จากการรับประทานอาหารของนักเรียน ก่อนปล่อยลงสู่ท่อน้ำทิ้ง นอกจากนี้ยังมีการนำน้ำเสียกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้ง อาทิเช่น นำน้ำล้างจาน มารดน้ำต้นไม้ แปลงผัก และทำน้ำหมักชีวภาพ เป็นต้น ด้านที่ 3 ด้านความปลอดภัย โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 3 ได้มีการดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม และปรับภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อให้มีความร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย ซึ่งครูและบุคลากรทุกคนมีการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียน โดยการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เหมาะสมในการจัดกิจกรรมต่างๆ การร่วมมือกันทำความสะอาดพื้นที่ในโรงเรียน รวมไปถึงการตรวจสอบสภาพและการซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้า ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังมีการจัดอบรมจราจรน้อย เพื่อเพิ่มทักษะและความปลอดภัยให้กับนักเรียนอีกด้วย ด้านที่ 4 ด้านสุขภาพอนามัย สถานศึกษาได้จัดกิจกรรมดูแลระบบสุขาภิบาล ตรวจสอบความสะอาดของน้ำดื่มและห้องสุขา รวมไปถึงพื้นที่ต่างๆ ให้ถูกสุขอนามัยอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการทำ CPR และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น อีกทั้งยังมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับโรคระบาดที่ให้ความรู้ในด้านการป้องกันและควบคุมโรค อาทิเช่น โรคโควิด-19 โรคไข้เลือดออก เป็นต้น นอกจากการส่งเสริมความรู้และการพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนแล้ว ทางโรงเรียนยังได้ให้ความสำคัญกับชุมชน โดยจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดและชุมชน เพื่อให้นักเรียน ครูและบุคลากร ได้ร่วมกันรักษาดูแล พัฒนาและหวงแหนชุมชนของตน โดยร่วมมือกันทำความสะอาดพื้นที่วัดและชุมชน ตามโอกาสต่างๆ นอกจากการนำแนวคิดด้านเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้บริหารจัดการสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษาแล้ว ยังได้ประยุกต์ใช้หลักการ BCG โมเดล มาร่วมจัดการสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วย ซึ่งมีกิจกรรมที่มีชื่อว่า โคมผัก โคมใจ โดยครูผู้สอนฐานวิถีเกษตรกรรม นำขวดมาทำเป็นกระถางปลูกผัก แทนการใช้ไม้ประดับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายโคมไฟ ใช้เศษใบไม้เป็นส่วนผสมของดินปลูก เมื่อได้ผลผลิตก็เก็บจำหน่ายให้ครูหรือผู้ปกครอง และยังมีกิจกรรมที่มีชื่อว่า Shelf of ชั้นนิคม 3 เป็นการนำฝาพัดลมที่พังและทิ้งอย่างไร้ประโยชน์ มาประดิษฐ์เป็นชั้นวางขนม และนำไปใช้งานได้จริง ในการวางขนมในสวัสดิการร้านค้าของโรงเรียน กิจกรรมดังกล่าว เป็นกิจกรรมที่เน้นย้ำให้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดต้นทุนการผลิต นำไปปฏิบัติได้ด้วยตนเอง พึ่งพาตนเอง สามารถสร้างอาชีพได้ และมีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง และสุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ และคณะครูทุกท่านที่ให้การสนับสนุน และให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรม จนสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมิน โรงเรียนสะอาด สิ่งแวดล้อมน่าอยู่ประจำปี 2566 ที่ให้เกียรติมาประเมินการดำเนินโครงการโรงเรียนสะอาด สิ่งแวดล้อมน่าอยู่ ของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 3 ในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ